สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ คุณแม่ก็พาทุกคนมาอยู่ที่ไร่เกาะกลางนะคะอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะ วันนี้เรามาแคมปิ้ง
เอาไว้ ขาพี่เอ้ย
ริมธารเหมือนเดิม แล้วก็พาน้องๆเล่นน้ำอยู่นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าแคมป์คุณแม่นะคะ นี่ น้ำเย็นสดชื่นมาก แล้วก็คือน้ำเนี่ยไม่ลึกมากนะคะ เด็กๆตัวเล็กนี่กำลังดีเลย อันนี้คือน้องดุดดิวนี่3ขวบนะคะพี่ติวเตอร์นี่5ขวบ นี่ค่ะ น้ำใสมาก
แม่
สำหรับไร่เกาะกลางนะคะ ก็จะอยู่ติดกันกับไร่ไผ่หวานริมธารนะคะ ซึ่งก็คือเป็นพื้นราบแบบนี้นะคะ เป็นพื้นดินทราย แล้วก็มีหญ้า แล้วก็ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นธารน้ำนะคะ เราสามารถเอารถมาจอดตรงนี้ แล้วก็ขนของลงไปกางเต็นท์ตรงบริเวณนี้ได้เลยนะคะ อยู่ติดกับธารน้ำ แล้วก็ช่วงนี้น้ำก็กำลังดีนะคะ คือ ไม่ขุ่นแล้วก็ไม่ลึกมากนะคะ นอกจากนี้นะคะ ที่นี่ก็จะมี ร้านอาหารเข้ามาติดป้ายด้วยนะคะ เผื่อใครไม่ได้เตรียม อาหารมาทานนะคะ แล้วก็มีไฟนะคะ มีปลั๊กพ่วงให้บริการนะ แต่ว่าคือคุณแม่ก็เตรียมมาเองนะคะ เพราะว่าสะดวกกว่าเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ บรรยากาศแคมป์ของคุณแม่ และนั่นก็คือกิจกรรมหลักของพ่อลูกนะคะ สำหรับใครที่มากางเต็นท์ช่วงนี้นะคะ อยากจะแนะนำเพื่อนๆติดไอเทมตัวนี้มาหน่อยนะคะ เพราะว่าอันนี้คือ แวะซื้อที่เซเว่นก่อนเข้ามาเลย เพราะว่าช่วงนี้มดเยอะมากนะคะ มากๆเลย <laughs> อันนี้คือแบบว่ามันเยอะจนแบบตอนแรกเราไม่กล้าที่จะกางนะคะ แต่พอฉีดไปนิดนึงเนี่ยมันก็หายไปนะคะ เราไม่ได้จะมาฆ่าทำร้ายอะไรเขานะคะ แค่เราแบบว่าขอพักด้วยแป๊บหนึ่งอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ช่วงนี้ก็แน่นอนค่ะ ต้องมีพัดลมนะคะ แล้วก็ปลั๊กพ่วงมาด้วย นี่ เป็นยังไงบ้าง น้ำใสไหลเย็น
อย่าเอาอีกได้ลงมาเล่นไหม
หนาวไหมครับ
ไม่หนาว หนาวนิดนึง
หนาวนิดนึง
แต่ว่าน้ำเย็นมาก
เหรอครับ
ลงมาสิแม่
อู้ เย็นจริงๆ
แม่ลงมาหาพี่ใกล้ๆสิแม่
พอแล้ว แค่นี้ก็ได้
ตาลาลีลา
ไปไหนไปไหน
น้ำใสมาก โอ้โห สุดยอดเลย แล้วก็มีชิงช้าด้วยนะคะ เผื่อใครอยากจะนั่งชิงช้าได้ แล้วก็มีห่วงยางให้บริการด้วยนะคะ ห่วงยาง เราก็นั่งห่วงยางแล้วก็ไหลตามธารน้ำได้นะ นี่มีชิงช้าหลายจุดเลยนะคะ
อยากเล่นลึกตรงนี้ก็ลึกอยู่นะตรงนี้ก็ได้อยู่
ก็ได้อยู่นะ
แต่ถ้าชิดขอบฝั่งนั้นลึกประมาณไหนอะป๊าป๊า
แม่แต่ดู
ถึงเอวปะ
นี่ตรงนี้
อ๋อ
นี่ไงตรงนี้
เด็กโตก็เล่นกำลังดีแค่นี้
ลอยได้อะ
แค่นี้ เอาก็เลยฉันมันแรงไงเห็นไหม น้ำมัน
แต่เด็ก3 ขวบนี่เนี่ยมันจะลอย
เหรออย่างนั้นเลยเหรอ
โอเค แม่ดูอะไรดิ
เหรอคะ
แม่ดู
ตัวนั้นน้ำแรงลื่น
มันลื่นไป
ลื่นเลย
แม่เข้ามาหาหนูตรงนี้ใกล้ๆหน่อยได้ไหม
ได้เนี่ยเห็นอยู่แล้ว
เลยเลยเลย
<laughs>
สองสาม
หนึ่งสองสามเลย
<laughs>
<laughs>
ค่ะ
พี่โอทำไมไม่ตี
น้องลืมตีขาพี่บอก
น้องอะลืมตีขาไม่ได้ตีขาลอย
ได้เอาเลย
ลอยลอยลอย
หนูน่ะ หนูต้อง เอาน้ำ
อ่ะยังไงก็ได้เอาทำเลย
มาก่อนนะลองมาก่อนรอบนึงอ่ะ
ยังไงก็ได้ ลองเลย
หนึ่ง
เริ่มหนึ่งขั้นเดียว
ขึ้นเดียวนะ ระหว่างที่เรารอหมูกระทะเราก็อดทนต่อความหิวไม่ไหว อันนี้เรียกว่าเมนูกันตาย
อร่อยนะ ปิดไว้
ปิดไว้
เบาไปว่ะ
เป็นยังไงล่ะอิ่มแล้วล่ะหมดแล้ว
นะคะ โอ้
เอาทำไมมันสวดลงข้างล่างไฟลุกสู้ๆอ่ะ
น่ากินไหม
กระทะมันร้อนอย่างเงี้ยหรอ
ใช่เลยไม่ต้องไปดูมัน
มาก
นี่คือไม่ใช่นั่นหรือเปล่ามีนามีจ๋า นี่ปามีนามีจ๋า มาดูปามีนามีจ๋า มาดูปามีนามีจ๋า
สั่งหมูกระทะ นะครับราคา 99 บาทนะครับ ก็มีหมู นี้นะครับ แล้วก็มีโค้กให้นะครับ มีชุดเตานี้ให้นะครับ ก็เอาบรรยากาศครับ ไม่ได้เอาอิ่มนะครับ ให้เอาบรรยากาศ <laughs> แบบ
แม่หนู
หนูทำอะไรคะ
ทำรวจนอกบ้านค่ะ
เหรอ ทำรวจ เห็นอะไรบ้าง
เห็นแต่ต้นไม้ไม่เห็นมีสิ่งมีชีวิตอะไรเลย
เหรอไม่เห็นมีสิ่งมีชีวิตเลยเหรอ
เห็นต้นไม้ มีแต่แมง
แมงก็เป็นสิ่งมีชีวิตลูก
แมงเป็นสิ่งมีชีวิตแต่ว่าเห็นห้องน้ำเห็นสัตว์น้ำเล่น
อ
เห็นืไฟฉายเห็นรองเท้าต้นไม้เองที่คือเห็น
ม <laughs> มีคนอาบน้ำตอนดึกๆมีคนออกมาเล่นไฟฉาย
เหมาลาน
เหมาลาน ไปแล้วไปแล้ว แต่ก็ไม่มืดมากนะไฟเขาส่องสว่าง เต็มเลยนะคะเนี่ย มีไฟเป็นระยะระยะ
วันอาทิตย์ด้วยแหละพรุ่งนี้ก็ทำงานกัน
เมนูมื้อเช้าของเราค่ะ
เนื่องจากไม่ได้เตรียมอะไรมา ไข่เท่านั้น <chuckles>
เอาไข่มา3ฟองกับน้ำมัน1ลิตร
อืม
เราก็อยู่ได้
น้ำมันหาซื้อที่เซเว่นไม่ได้ขวดเนี้ย
หนูบอกว่าไม่เอาไข่เจียวกับว่าเอาหนึ่งฟอง
เออพ่อกับแม่ก็จะกินไงลูก
หนูไม่หิวเหรอลูก ไม่หิวเหรอคะ
1 ถึง 20อ่ะ
เหรอหายใจเข้าเหรอ เอา1 ถึง
อร่อย
20เลยใช่ไหม
พ่อดูหนูอะ
หนึ่ง
1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
โอ้โห
โอ้โห แล้วทำไมจุ่มหน้าน้อยจังเลยจุ่มเยอะๆได้ไหมหน้าจุ่มลงไปเยอะๆได้ปะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
กลัวหายใจไม่ออก
<laughs> โอเคเข้าใจ
เอ้า